ฮะ จะทำอะไร
เป็นเชฟปอก เป็นเชฟปอก
เป็นเชฟ
เชฟปอก
เชฟจะทำอาหารอะไร
อาหารส้มตำปูปลาร้า
เอาเผ็ดเผ็ด
ดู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 ใส่พริกใส่พริกด้วยไหม
ใช่ค่ะ
จุบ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 ดูดูดูจุดจุดจุดก็ใส่จานกินไปเลยอืม เผ็ดเหรอเอาน้ำมาให้จุบจุบจุบ จะกินชาไทยหรือกิน น้ำแตงโม
น้ำแตงโม
จุบจุบจุบใส่ ใส่น้ำตาลไหม
ไม่ใส่ค่ะ
โอเคจุบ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  จุบ เอาส้มใส่ด้วยไหม
ไม่เอา
โอเคเอามะนาวให้ไปด้วยเนาะ
โอเค
ได้เลยดูไปเลยจุบจุบอร่อยไหม
อร่อย
แล้วทีนี้ให้แม่เป็นชาลาหนูจะเป็นคน